โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในการ Aon APK เกม Shadow Fight ใน chapter ที่ 5 นะครับผมในตอนที่ 13 แล้วนะฮะ ก็มาต่อเลยนะครับ จิตเงาออกจากสเฟียร์เข้าไปซ่อนอยู่ในตัวจูน ว่ากันว่ามีแต่ชาโดว์วีรบุรุษในตำนานเท่านั้นที่สามารถเอาชนะมันได้ ชาโดว์หวนคืนกลับมาหลังจากที่สเฟียร์ถูกทำลาย มีแต่เขาเท่านั้นที่จะทำลายจิตเงาได้ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เป้าหมายของเขานั้นบรรลุ ชาโดว์มีพลังมากพอที่จะลบเสียงชั่วๆที่ดังอยู่ในหัวข้าได้จริงๆหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราต้องรีบไปตามหาตัวเขาด่วนเลย รีบนะครับรีบ ว่าแต่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมไม่มีใครรู้แน่ชัดเลย ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องตามหาเขาให้ได้ เพราะว่าเขาคือความหวังสุดท้ายของพวกเรา โอ้โห ความหวังสุดท้ายก็มา ถ้าจะมีใครที่รู้ที่อยู่ของชาโดว์ก็คงหนีไม่พ้นกาเรนแน่ๆ เขาเคยเป็นศิษย์ของชาโดว์เมื่อนานมาแล้ว โอ้โห ข้อมูล บทที่ 5 เกาะเงา อันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เดือนพฤษภานะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะไปลงวันที่เท่าไหร่ ตอนข้าเป็นศิษย์ของชาโดว์เขาก็แก่แล้วนะ แต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็เขาคงจะเป็นคนที่หัวรั้นเหมือนเดิม ข้าแบบไม่แปลกใจจริงๆ ความเห็นของพวกเราไม่ลงรอยกันนะทำให้เส้นทางชีวิตของเราต้องแยกจากกัน ชาโดว์มุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับพลังเงา เข้าข่ายพวกซีรอดหัวรุนแรงที่กัดไม่ปล่อยเลยแหละ <laughs> มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งที่เขาจะกลับไปเยือนเสมอ มันเป็นเกาะที่ใช้เป็นที่พักพิงนะ ข้าเขียนจุดพิกัดบนแผนที่ไว้เมื่อนานมาแล้ว เก็บไว้สักที่ในโรงฝึกร้าง ถ้าเจ้าขับไล่กลุ่มนักปล้นได้ ข้าจะหาให้เจ้าแล้วกันนะ โอ้โห งานงอกนะฮะ ไปหาให้เขา นี่ โรงฝึกเก่าของกาเรนนะครับ ตอนนี้ก็พังยับเรียบร้อยนะฮะ ไป ถอยก่อน นักปล้น อุ้ยอุ้ยโดนสตัน โอ้ เจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย โอ้ย เล่นกับเขาหน่อยนะฮะ <laughs> วันนี้เราไม่รีบนะครับ เล่นกับเขาหน่อย โอ้ย ขอแทงหน่อย เรียบร้อย วันนี้ชิวๆไปอ่ะ ให้นายตีทั้งวันยังได้อ่ะ <laughs> บ๊ายบาย เรียบร้อยนะฮะ แหม ชอบชุดเนี้ย มันเป็นชุดฟ้า ชุดการ์ดฟ้าที่สวยนะสำหรับชุดเนี้ยสำหรับผมนะฮะ Come on man เข้ามุมไปพี่ โอ้โห Come on man ไม่รอดแล้ว เรียบร้อยนะฮะ แตกเลย แตกเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเลเวลก็ขึ้นมากระติ๊ดหนึ่ง แม่ <laughs> การ์ดฟ้ากับกรงเล็บนะครับก็ถือว่าเกลือไหมมันก็เกลืออยู่แหละ <laughs> นี่คือแผนที่ที่ว่าถ้า Shadow ยังมีชีวิตอยู่เขาจะช่วยลบจิตเงาออกไปได้ชั่วนิรันดร์แต่ว่ามันควรแล้วหรือ จะว่าไปมันก็น่าคิดนะ <laughs> มันควรแล้วหรือ ข้าเคยมองว่าโซเฟียคือความหวังสำหรับประชาชนของข้าแต่ตอนนี้จิตเงาคือภัยคุกคามที่เราจะต้องกำจัดทิ้ง ใช้เสร็จแล้วทิ้งอ่ะ ไดนาตี้มีจุดมุ่งหมายที่จะรักษาสมดุลไม่ให้สุดโต่งเจ้าอย่าลืมสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญว่ะเอาละทีนี้เจ้าก็ออกเดินทางไปยังเกาะได้ เมื่อเจ้าไปถึงที่ท่าเรือเจ้าจะได้เจอกับหลานชายของข้ากัปตันฝางเขาเป็นคนกล้าหาญและมีเรือที่แล่นเร็วที่สุดในหน้าน้ำไดนาตี้แล้ว โอ้โหขิงขิง <laughs> กัปตันฝางนะฮะ ไป เดี๋ยวขอรับภารกิจนิดนึงโอเค แหมจะว่าไปแล้วก็คิดถึงไอดีบัก <laughs> อยากจะไปนั่งเล่นไอดีบักแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะต้องผ่านเขตสงครามถึงจะไปยังท่าเรือได้นะบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่ทริปในฝันของพวกเราแน่ๆ โอ้โหนี่มันหน่วยผสมของทหารหนีทัพนี่ออกปฏิบัติการอยู่ตามรอบนอกนี่มันพลไดนาตี้กับพลวีเจียนรวมตัวกันปล้นราษฎร อ้าว <laughs> ไปปล้นราษฎรซะงั้น พวกนั้นคือทหารที่เจ้าพูดถึงหรือเปล่าดูสิอาวุธครบมือเลยแถมน่าเกลียดน่ากลัวอีกตั้งหาก มาคัด <laughs> พูดได้กินใจมาก ยกที่หนึ่งนะครับ วายร้ายผู้ละทิ้ง Come on man ขอสับหน่อย เน้นๆ ไปทุ่มไปบ๊ายบาย <laughs> ผมเห็นมันมี3ตัวรอบแรกเลยเว้นๆเป็นงานหน่อย <laughs> รอบต่อไปเดี๋ยวก็เว้นๆมาครับยกที่2 Come on man ไปเข้ามุม ทุ่ม เรียบร้อยเป็นไปตามสเต็ปโอ้โหอึดนะนายแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีบ๊ายบาย แหม มันให้สู้3ยกเลยอะแล้วประเด็นคือเราแพ้ได้แค่รอบเดียวนะครับ <laughs> โคตรจะ make sense เลย ยกที่3นะครับวายร้ายผู้ละทิ้ง อันนี้น่าจะเป็นไดนาตี้ใช่ไหมว่าแต่ว่าของมันใส่ผสมกันเลยนะอุ้ยโดนจนได้โอ้เจ็บจังเลย ผมรออีเวนต์ไอ้นั่นมาไม่ไหวแล้วอะไออีเวนต์ไอ้ป่าที่ว่ามันได้หมวกกันได้ไอ้ดาบอันเนี้ย ผมอยากได้หมวกมันนะฮะไม่ใช่อะไร <coughs> เมื่อกี้ใช้ Shadow ไม่โดนเหรอ <laughs> เว้นๆกับมันนิดนึงนะฮะบ๊ายบาย ไป ให้บายแค่นี้แหละเล่นกับเขานิดนึง แหม่เดี๋ยวเกมมันเหงา <laughs> เรียบร้อยนะครับเลเวลขึ้น หน้ากากปีศาจ ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้สู้กับแอนเจอร์นะบอสไอ้ ด่านเนี้ย ถ้าข้าได้ขึ้นครองบัลลังก์ข้าจะให้ทุกคนที่ถืออาวุธไปทดสอบมาตรฐานทางศีลธรรมโอ้โห เป็นนโยบายที่ดีนะฮะ ถ้าไม่รีบจิตเงาจะชิงบัลลังก์เจ้าไปแน่ๆรีบไปหาท่าเรือกันเถอะเราจะต้องไปตามหาชาโดให้เจอนะ <laughs> อีตูแม่งรีบร้อน ตรงนั้นนะมีคนกำลังโจมตีเขาแต่เขาก็เก่งไม่เบานะอาจจะเป็นคนที่กลายเป็นพูดถึงหรือเปล่าใช่ฝางไหม องค์หญิงจูนขออภัยข้าอยากจะคุยด้วยแต่ยังติดฟันอยู่ ในนามแห่งจักรพรรดิข้าสาบานว่าข้าจะจับพวกมันให้ได้ โอ้โห ฟาง ดูเจ้าสิ ไม่ได้เจอกันหลายปีตัวสูงขึ้นมาเยอะเลยนะ เราไม่ปล่อยให้เจ้าสู้ตามลำพังหรอกเราจะช่วยเจ้าจัดการกับพวกมันเอง เอ้า <laughs> บอกว่าช่วยสุดท้ายเราก็ <laughs> เป็นคนจัดการอยู่ดีนะครับ แม่มันตกลงกันยังไงเนี่ย โจรสลัดหน้ากากนะครับผม Come on man โอ้ช้าๆนะเพื่อน ไม่เข้าเลยฮะ <laughs> มาเร็วเพื่อนรออยู่อย่างนั้นแหละ ขออีกดอกนึง ยังไงลุกขึ้นมาก็เรียบร้อยฮะวิ่งเข้ามาหาดาวกระจาย <laughs> แตก เรียบร้อยนะครับผม ยกที่2ชอบ background อ่ะ background สวยมาก แต่เสียดายนะครับเราจะอยู่ background นี้ได้ไม่นานเท่าไหร่ bye bye เรียบร้อยนะฮะไม่รอดเหมือนเดิมเพื่อน <laughs> ไม่อยากจะดูเลยครับของต้องเกลือมาก <laughs> นั่นไงเกลือจริงๆนะครับได้การ์ดขาวกับการ์ดฟ้า ก็โอเคดีกว่าไม่ได้ ดีใจจังที่เจ้าปลอดภัยฝางเรากำลังตามหาตัวเจ้าอยู่ข้ามีเรื่องขอให้เจ้าช่วยเจ้ามีเรือใช่ไหม ต้องขออภัยที่ทำให้ท่านผิดหวังองค์หญิงลูกเรือของข้าเพิ่งรวมตัวกันประท้วงข้าตอนนี้ข้าเลยกลายเป็นกัปตันที่ไม่มีเรือซะแล้วอ้าวฝางผู้โชคร้าย พวกเขาอยากจะอยู่นอกอาณัติของข้าแต่ข้าก็ปฏิเสธพวกนั้นก็เลยขโมยเรือของข้าไปข้าเลยต้องไปทวงเรือของข้าคืนท่านจะช่วยข้าใช่ไหม ช่วยได้ไหมอันนี้ <laughs> สุดท้ายก็มาตกไปที่งานของเรานะครับผม แปลกจังเรือนี้เป็นของข้าแน่ๆแต่ไม่อยากจะเห็นลูกเรือของข้าสักคน อ้าว ให้ตายสิหุ่นเงามันบุกมาที่นี่หรือ เราจำเป็นต้องมีเครื่องมือเอาไว้ควบคุมพวกมัน สำคัญด้วยเหรอว่าพวกมันเป็นใครพวกมันอยู่บนเรือของข้าไปทวงเรือคืนจะได้เริ่มการเดินทางของท่านกัน โอ้โห ก็มีเหตุผล <laughs> คือตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะอ่านเสียงอีตูกับเสียงของ <laughs> ฝางยังไงดีนะฮะก็ไม่รู้เลยครับคือแบบตัวละครมันเยอะเกินอ่ะ <laughs> ทำเสียงเยอะไม่แบบแล้วมันเวียนหัวอะฮะ แม่ อุ้ยไม่ทัน หุ่นเงาโอ้ผมชอบ background อ่ะ background สวยมากอยากเอามาตั้งเป็นวอลเปเปอร์มากเลยนะครับ แหมวอลเปเปอร์เปล่าๆอ่ะ เดี๋ยวสิ shadow เต็มช้ามากอ่ะผมอยากจะปิดด้วย shadow ซะหน่อย มาเร็ว มัน shadow มันขึ้นอยู่ไหมนะ <laughs> โอ้ตายตาย คงจะรอให้ shadow เต็มไม่ได้นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่ มาตีมาเดี๋ยวผมเปิดการ์ดให้เขาตีเอ้าไม่ตีวะ เอาไว้รอบต่อไป รอบต่อไปน่าจะได้ใช้ shadow อยู่ <laughs> หรือไม่ผมก็อาจจะไม่ใช้ ยกที่2ครับ หุ่นเงา หน้ากากเท่ดี เฮ้ยเพื่อน shadow เต็มแล้วเราซ่าได้ <laughs> ไปเข้ามุมไป เรียบร้อยนะฮะ จบด้วยความรวดเร็ว เจ้าชนะ <laughs> มันชนะเพราะว่ามัน <laughs> ชุดมันแรงเฉยๆ <laughs> โอ้เป็นอีกตัวเดียวก็เวล14แล้วนะครับ แหมก็เดินเกมไวอยู่นะ <laughs> วันนี้วันที่8เนาะ ดาดฟ้าเรือไม่มีอะไรว่าแต่เกิดอะไรขึ้นไหมลูกเรือกบฏของฝางหายไปไหนกันหมดเนี่ย ถอยมาองค์หญิงชายคนที่เดินออกมาจากห้องควบคุมเรือจะอธิบายเรื่องทุกอย่างเองหรือไม่แล้วก็จะง้างปากเขาให้เขายอมพูดออกมาโอ้โหมึงโคตรโหดเลยฝาง <laughs> โคตรโหดเลยฝาง ถ้าเจ้าคิดว่าจะมาบุกเรือของข้าโจมตีคนของข้าแล้วหนีหายไปแบบดื้อๆแล้วก็ขอบอกไว้ว่าเจ้าคิดผิดแบบมหันต์เลยแหละ แต่เรือนี้เป็นเรือของข้า เอ้า จังไสเนี่ย และพวกเจ้าก็เป็นหุ่นไม่ใช่คนข้าจำได้เสมอมาสเตอร์โอคาดะผู้ช่วยที่ฉลาดและโหดเหี้ยมที่สุดของโบโล อ้าวรู้จักกันบ่นี้ คนของข้านั้นฉลาดปราดเปรื่องเท่าเทียมกับมนุษย์เจ้าควรจะบัดต่อมันดีๆนะและอย่าเอ่ยชื่อโบโลให้ข้าได้ยินอีก อ้าวคนสองคนนี้เรามีปัญหากันแน่นอนนะครับ มาสเตอร์โอคาดะถ้าจำไม่ผิด skill เงามันจะมีหุ่นเงาขึ้นมาช่วยนะครับซึ่ง ถ้าแบบทางโจมตีน้อยๆลองเข้ามาเล่นแต่ก่อนที่ผมเล่นใน ID บางผมอะแบบตอนนั้นยังแบบขี้เกียจฟาร์มอะแล้วมาเล่นอะคือแบบเล่นอย่างยากเลย ระดับนี่แบบมันขึ้นบ้าเลยนะคือแบบโอ้โหโดนไอ้เนี่ยโดนไอ้เงาแบบเนี้ยรอบเดียวอ่ะไปสวรรค์น่ะ โอ้โหยังนึกถึง มาผมจะเอา Shadow ผมไม่เต็มนะครับ มาเร็วโอคาดะตีมา ฟันมาฟันมา แหม Shadow ขึ้นช้าเหลือเกินอุ้ยตายแล้วแต่โอคาดะมันจะตายเดี๋ยว โอเคเท่านี้เป็นความชัวร์เอ้าใจตรงกันอีกโอคาดะ <laughs> Shadow ผมเต็มพอดีอย่างนั้นแหละสวย12 นาทีโอเคถือว่าคลิปยังไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไปนะครับ มาสเตอร์โอคาดะ มาเลยอุ้ยมันสั้นไป ได้ปะเข้ามุมไปโอคาดะ มานี่ทุ่มแล้วก็สับอุ้ยอุ้ยเงามันมา ดาวกระจายไปอุ้ย <laughs> เมื่อกี้มึนอยู่ แหมมันจะใช้ Shadow นะครับเมื่อกี้ แล้วมันก็ใช้โดนด้วย เป็นไงอัดกูเข้ามุมพอใจยังมาขอคืนบ้าง ชีวิตจริงมันมี <laughs> กระดูกคอแตกบ้างอะชีวิตจริงอะ <laughs> ทุ่มไปซะขนาดนั้นน่ะ มาดูกันนะครับ มาสเตอร์โอคาดะ มา รอบนี้ขอหน่อย มาทุ่มเลย รอจังหวะเปิด มุมดีก็เปิดสิครับรออะไร bye bye โอคาดะ เจ้าไม่รอดแล้วไม่รอดตั้งแต่ที่ข้าเปิด Shadow แล้ว <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ว้าว ชนะเรียบร้อย เวล14โง่จบ chap นี้ก็น่าจะเวล16แล้วครับผมเดาๆนะ เรียบร้อยคมกิจ ว้าวว้าวว้าว พลังเงามีความรู้สึกแต่โบโลไม่มีวันยอมรับเรื่องนี้เพราะเขาจะเสียผลประโยชน์หุ่นเงาคิดและมีความรู้สึกได้ โอ้โหอ๋อมันก็เลยขัดแย้งกันใช่ไหม อ๋อก็พอเข้าใจกันอยู่นะครับความเห็นไม่ตรงรอยกันโบโลใช้งานพวกมันเยี่ยงกับสัตว์ข้าต่อต้านเขาเขาก็เลยทำให้ข้าต้องกลายเป็นศัตรูของคนทั้งโดม โอ้โบโลนายนี่ร้ายนะ ต้องขอโทษด้วยข้าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนตอนนี้สเฟียร์แตกแล้วและระบอบของโบโลก็ได้ถึงคราวสิ้นสุดเราจำเป็นต้องใช้เรือได้โปรดช่วยเราด้วย มาดูกันนะครับว่ามาสเตอร์โอคาดะจะช่วยเราหรือเปล่า มีชาวไดนาตี้ท่าทางรีบๆร้อนๆเอาเรือลำนี้มาขายให้กับข้าที่อู่เรือในราคาถูกๆเอาล่ะมาลองแล่นเรือลำนี้กัน ก็โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็จะตัดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะอัดต่อไว้นะโอเคเดี๋ยวตัดไว้ก่อนนะครับผม